อีกอีกห้องหนึ่งโอ้ขออนุญาตเ้อาจานเ้อสบายดีสบายดีจานอย่งอันนี้ขออนุญาตทมซื้อได้อาจารย์แก้วมณีเนาะนห้องมออ่ห้องม่ออยบ่เอือมเาะกยา้อนาตสองหอแ้มนแมนแมคือคือบ่เตียงมาสุดก้อนคือว่ายูพุน บัดตามมหาพเพื่อนอายุไซบ์บนี <Okay. S 1> uh ้ยงมากนะรู huh. uh ้ปเห็นสวนมันต้นอายุไซหูเงียนบาดเนี่นะแต่บ่อนนี้คือสีมันคงอลเนาะน่าจะมันคงมันน่ยงี่แปลงนเ่นแะนทาวน์ป่ไรเร่ีแหละใส่สนส่กนเซมตัวุ่นียนจะได้แปลงตะลอก สิ่งสิ่งที่จําเป็นสําคัญที่สุดมันมันหยังอยู่ในนี้บ่อ่ะที่ที่อันนี้นี่กะคือจัได๋คือห้เฮียนนี่แหละอวยามหนายังมันเป็นอบ็อกบ่หรือว่าเป็นบ็อกเป็นอันนนี่แหละนว่าเป้าหมายแท้กงเป็นบ็อกเนาะเป็นอันนั้นะแค่นามาจถาวรเนาะ เป็นมีหยังก็มาก็ไปซื้อไปนําบ่ยากเออถ้ามันเป็นดินบอกมาเลยคือสิดียบอกงานเนาะเรียนก็ออนนี้ก็ก็นี่ทนี่ก็จอยผู้ก็นี่มนักเรียนอไ่ไแบบว่าสามัคคีกันยามชั่วโมงแบบอดีานนะผู้ใหญ่ก็เด็กน้อยคนน้ําพอดนี้ดินบอกทาายเพิ่นก็มาให้ตน ในโครงการนั้นเพื่อนึออืมงมันมันเรียนเลยเอาเอาเอาพี่น้องเลยดินบล็อกเนาะน้องๆกัดินบล็อกและปูนอืมปูนก็อและทันใดดินบล็อกหลักๆก็คือดินบล็อกนี่เจ้าเจ้ามาจากดินน้อยตีเปียเป็นสองม้าโฮมันบ่มีอืมได้ยืมได้เซ้ากัเจ้าดินน้อยเฮ็ดยันมันบ่ฮัีประกันยันเต้เต้ทุกคน นูจามายิงเปนํไนวุดปาะจะเอาเอาได้หูถึงความจำเป็นเอาลบกวนสำนีเดอร์แล้วข้าใจลลา,า,ายเขอาใจขอบใจ,บใจ,บใจตั้งใจเฮียนเด้อน้องๆเด้ออ่าอดเอาจังหน่อยก็สิมีหลากหลายคนสรอยกันคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องคนลเล็กคนน้อย,น,อยนี่มอสองเนาะ<ม>

ຈ້າເດີ້ບາດນີ້ຕ້ອງສະແດງຄວາມກ້າຫານເຮົາຕ້ອງກ້າກ້າຫານເນາະມີແລ້ວຕ້ອງກ້າຊິໄດ້ເກົ່ດຈົກັງຈົດ